พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมทั้งการส่งเสริมให้เยาวชน และผู้นำในพื้นที่อันเป็นการดำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระ ผู้นำต่างๆจากทุกอำเภอ กลุ่มละจำนวน 50 คนไฟป่าณบ้านต้นต้อง หมู่ที่ 5 ตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปาง 3 บ้าน ผู้นำหมู่บ้าน ราษฎรในพื้นที่ และองค์การบริหารส่วนตำบลพิชัย จัดทำแนวป้องกันไฟป่าณพื้นที่ป่าบ้านต้นต้อง ตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปาง 5 สถาบันพัฒนาการศึกษาและองค์กรต่างๆ ดังนี้ เพื่อสร้างพลังและร่วมกันทำเพื่อสร้างสังคมปรองดองที่เข้ารับการอบรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรและแต่ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นะ ท่านผู้นำติดภารกิจหลายเรื่องนะครับ ก็ได้มอบให้ผมของกระทรวงมหาดไทยที่ทางท่านปลัดจังหวัดและทีมงานเป็นผู้รับผิดชอบ บ้านเราหมายถึงแผ่นดินไทย มีจิตสำนึกรักบ้านเกิดแล้วทำแต่สิ่งที่ดีงามเราเรื่องความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างก็ยังมีอยู่ คำถามก็คือว่า เราจำเป็นต้องคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างเราจำเป็นต้องทะเลาะกันหรือไม่ เพื่อนเราอีก9คนในอาเซียน หรือมันเป็นตัวถ่วงรั้งตัวบั่นทอน อีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับทั้งที่ประเทศไทยเราเนี่ย โอ้นับถึงวันนี้ผมว่า เอาคนมาเป็นแสนเนี่ยก็จะต้องส่งคนมาล่วงหน้าเป็นปีเพื่อมาทำนาไว้รอคนครับ ทำไมคนสมัยก่อนทำได้ขนาดนั้นเมืองลำปางให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ของท่านนะครับ บัดนี้ได้เวลาทุกคนแล้วผมก็ขออำนวยพรให้โครงการในบัดนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
กลุ่มที่ห้า คือมันหายไปกลุ่มห้าคือกินข้าวเสร็จกูหลับแน่ประมาณนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเอาใหม่ครับต่อไปนี้ครับกระดาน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  จะมีครับ เราต้องร่วมมือกัน เอาใหม่เช็คกลุ่มใหม่กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สองสาม สามสี่ สี่ ห้า ไม่แม่นไม่แม่นรอบต่อไปให้คะแนนนะครับมารอบนี้มาตามนะ20คะแนน20คะแนน เชิญ พลัง ทุกอย่างครับพี่น้องคุณทำคนเดียวไม่มีพลังใช่ไม่ใช่ เอาลองจับมือกัน จับมือกัน ไอ้ยังยิ้มเลยจับมือสาวยิ้มเลย สาม สี่ ห้า เอาไปกลุ่มละ10คะแนน ก็ดังมากรอบนี้รอบนี้ต่อไปครับตัวเอง กลุ่มห้า ห้า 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 ทั้งหมด ทั้งหมด
กับผมนายเดชาสิรินามมังตัวแทนของกลุ่มสี่ครับผม
เต็ม